เคยเอากาวซีเมนต์มาแปะไว้นะครับ แต่ว่ามันไม่อยู่ ไม่รู้ว่าจะซ่อมได้ไหม น้ำที่พุ่งออกมันจะออกบริเวณนี้ครับ วางลงไปแล้วครับ ทาลงไปแล้วนิดนึง เจอปัญหาครับ ต้องทำการตัดท่อออกแล้วก็ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมและติดตามช่อง BNT Siripong นะครับผม วันนี้ไม่ได้มาพาดูเสาครับ แต่วันนี้มาทำอะไรที่ไดน้ำครับ ไดน้ำมันรั่วครับ รั่วตรงไหนเอ่ย ก็คือรั่วบริเวณหม้อพักน้ำนี่แหละครับเนี่ย เห็นไหมครับ ลักษณะ ใช้มาหลายปีแล้วครับ สนิมขึ้นหมดแล้ว ขนาดเป็นถังสแตนเลสนะครับ
Okay.
ไดตัวนี้เป็นไดตัดออโต้ครับของ ที่เราซื้อมานะครับ ที่ผมซื้อมาตั้งโอ้หลายปีแล้วครับเนี่ย10 ปีได้แล้วมั้ง หม้อใบนี้เคยเปลี่ยนมาครั้งหนึ่งแล้วครับ เคยเปลี่ยนมาครั้งหนึ่งแล้ว ก็เราจะไปหาเปลี่ยนอีกครับว่ามันจะมีไหมเนี่ย
Nope.
เดี๋ยวดูก่อนครับมันจะซ่อมได้ไหมซ่อมไม่ได้ก็คงจะได้ซื้อไดใหม่ หลายตังค์นะครับเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลื้อกัน วันนี้ไม่ได้ทำงานครับวันนี้เพราะว่าบรรยากาศพายุเข้าครับฝนตก เสาเราก็ ยังไม่ได้ไปส่งครับ ตอนนี้ เพราะว่าลูกค้าจะให้ยกให้ด้วยครับ ก็มีเวลาว่างก็ต้อง จัดการงานบ้านของตัวเองครับทีนี้ซ่อมไดครับ
A few minutes later.
นี่ครับจุดที่มันรั่ว เคยเอากาวซีเมนต์มาแปะไว้นะครับ แต่ว่ามันไม่อยู่ ไม่รู้ว่าจะซ่อมได้ไหม ต้องเปิดออกมาดูก่อนครับ ถ้าซ่อมไม่ได้ก็คงจะได้ยกถังใหม่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวกลัวมันช็อตครับ ปิดไว้ก่อน ครับ ตามแผนนะครับ ผมจะทำการ เอาเชือกมัดครับ
Okay.
มัดตัวไดโวตัวนี้ครับ ขึ้นไป ใส่คานครับ ผมเตรียมคานมาแล้ว เนี่ย คานที่ยกเสาเนี่ยครับผม ก็จะมัดคล้องไว้ข้างบน เสร็จแล้วก็จะถอดน็อตครับ ถอดน็อตข้างล่างตัวนี้ แล้วก็จะยกถังออกมาครับ มาเช็คดูครับ ซ่อมได้ก็ซ่อม ซ่อมไม่ได้ก็ซื้อใหม่ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ
A few minutes later.
ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็คิดว่าผมจะถอดไอตัวตัดนะครับ ภาษาทางการเรียกอะไรไม่รู้นะครับ แต่ผมคิดว่ามันเป็นตัวตัดไอ พอน้ำมันเต็มครับมันก็จะตัด
Okay.
เดี๋ยวผมจะต้องถอดตัวนี้ออกก่อนครับ โดยใช้ประแจเลื่อนครับ โอเคครับมาดูครับ ต่อไปก็จะขันไอ้ฐานครับ ขันปั๊มไดโวออกจากไอ้ถังครับ โดยใช้กุญแจเบอร์ 14 ครับ ก็ขันออกเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับผม ก็จะมีสนิมครับ ข้อควรระวังครับ ระวังสนิมกินมือครับ นี่ครับ ก็เราก็ทำการมัดเชือกคล้องขึ้นไปแล้วครับ แล้วก็จะดึงครับ ดึงท่อตัวนี้ขึ้นมาอีก ให้มันลอยขึ้นครับ แล้วก็จะทำการตัดท่อที่ส่งเข้าระบบประปา ระบบไอ้น้ำในบ้านของเรานะครับ
A few minutes later.
ก็ทำการยกขึ้นมาแล้วครับ แต่ปรากฏว่า ถังไม่ได้รั่วนะครับ ถังอลูมิเนียมอย่างดีครับ ไม่รั่วครับ นี่ครับไม่รั่วครับ แต่มันมีคราบเหมือนสนิมเหมือนตะกันบริเวณปากลูกยางเนี่ยครับ เนี่ยเหมือนลูกยางมันปิ้นออกครับ น้ำก็เลย ดันขึ้นมามันเก็บไม่อยู่ มันก็เลยดันออกมาตาม ไอ้รอยนี้ครับ เนี่ย เดี๋ยวเช็คดูอีกทีครับ ไม่น่าจะใช่ถังรั่วครับ เพราะว่า ก็ไม่น่าจะเป็นสนิมนะครับ อลูมิเนียม ก็เดี๋ยวขอเช็คดูอีกทีครับผม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ไดโวครับ ไดโว ฐานไดโวที่จับกับถังพักครับ มันก็จะมีคราบนะครับตรงนี้ นะครับ น้ำที่พุ่งออกมันจะออกบริเวณนี้ครับ ซึ่งก็เห็นสาเหตุมาแล้วก็ น่าจะเกิดจากการสั่นครับ การสั่นและความร้อนครับของไดที่เราเปิ
Okay.
ดนานครับทำให้ลูกยางครับเนี่ย ทำให้ลูกยางมันอ่อนครับ มันเปื่อยไม่รู้ว่าจะหาซื้อได้ที่ไหนไหมเนี่ยตัวเนี้ย ถ้าไม่ได้ก็น่าจะ ทำการใส่กาวปลาเกนครับ ของผมมีกาวปลาเกนอยู่ผมว่าน่าจะเอากาวปลาเกนมาลองยัดใส่ดูครับ นะมาทาแล้วก็แปะลงเผื่อมันอยู่ครับ
Okay.
นะครับเดี๋ยวเราขอทำความสะอาดตัวนี้ก่อนนะครับ
A few minutes later.
ครับต่อไปเราก็จะทำการขัดนะครับ ขัดคราบตะกันนะครับออก ก็จะใช้ลูกหนูครับหรือหินเจียเราจะมีใบครับ ใบขัดครับ ผมว่าจะเอาตัวนี้ขัดก่อน ขัดคราบสกปรกขัดคราบตะกันออก ถึงมันฝังแน่นมาก แล้วค่อยมาทำการขัดกระดาษทรายครับ
Okay.
ก็กระดาษทรายของเราก็ใช้มาแล้วครับ ก็น่าจะหมดแล้วล่ะ <laughs> แต่ก็จะพยายาม ขัดให้มันเรียบที่สุดครับ นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็ขัด คราบตะกันออกเรียบร้อยเลยครับขัดฟอยล์เหล็กออกต่อไปก็จะ เปลี่ยนมาเป็น ใบกระดาษทรายครับ เพื่อความเรียบอีกครั้งครับ โอเคครับ
A few minutes later.
นะครับพอขัดเสร็จแล้วครับก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปผมก็จะเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับบริเวณ พวกคราบพวกนี้ เดี๋ยวผมจะขอเก็บรายละเอียดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาประกอบกันแล้วก็ดูว่ามันจะใช้ได้ไหม
A few minutes later.
ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับกาวบอลของเรา แค่ขึ้นไปหาข้างบนบ้านครับแต่ไม่เจอ ไปเจอที่ร้านครับ นี่ครับกาวบอล ไฮบอล C900 ครับ ซื้อมา1หลอดครับ ในราคา40 บาท เราจะมาซ่อมไดที่รั่วด้วยราคา40 บาทกันนะครับผม โอเคครับต่อไปก็จะทำการทากาวบอลนะครับผม นี่ครับผมก็ทำการ วางลงไปแล้วครับ ทาลงไปแล้วนิดนึง กาวบอลนี่มีคุณสมบัติครับเป็นเหมือนยางครับทนความร้อนครับ ทนความร้อนไม่ฉีกขาดนะครับ เขาเอาไปทำซ่อมรถมอเตอร์ไซค์นะครับใช้แทนประเก็นนะครับ
Okay.
ก็คิดว่าท่านคงคิดดูนะครับเครื่องมอเตอร์ไซค์ร้อนขนาดไหนมันยังไม่รั่วนะครับน้ำมันเครื่อง คือมันเป็นตัวประกบนะครับเป็นตัวประกบระหว่างโลหะกับโลหะนะครับ แต่นี่มันมีความยืดหยุ่นนะครับแต่นี่ผมเอามาใส่กับยางก็มาดูกันครับว่ามันจะผลออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็มาดูกันครับ
A few minutes later.
ก็หลังจากที่ดูแล้วครับเมื่อกี้น่าจะไม่ผ่านครับผมก็เลยต้องทำการ ตัดยางในรถนะครับลองอีกชั้นหนึ่งครับ กันพลาดครับ เพราะว่ามันสูงครับ ตอนที่เราวางลงนะครับมันสูง บริเวณไอ้ยางลูกยางตัวนี้นะครับมันไม่ติดกับ บ่อพักนี่ครับมันก็เลยทำให้ มันสูงขึ้น เอ๊ะ เดี๋ยวนะ โอ้ยเจอปัญหาอีกแล้วครับปัญหาที่แท้ทรู น็อตขาดครับพี่น้อง ผมก็ว่าอยู่ งานงอกเลยครับทีนี้ เอาไงดีครับ ปะเชื่อมได้ไหมครับ อ๋อ
A few minutes later.
เจอปัญหาครับ ต้องทำการตัดท่อออกแล้วก็ ไปร้านเชื่อมครับร้านปะเชื่อม ดูสิเขาจะเชื่อมได้ไหม เชื่อมอลูมิเนียม เชื่อมไม่ได้ไม่มีอลูมิเนียมเชื่อมก็น่าจะทองเหลืองแล้วครับ ไปดูกันครับผม โอ้หาตั้งนานนี่เลยปัญหา โอเคครับไปดูกัน สรุปครับ ก็เอาไปให้ช่างเขาเชื่อมสแตนเลสให้ครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่นะครับก็ลอง เสียน้อยไปหามากครับ ลองทำอะไรที่มัน เสียเงินเล็กๆน้อยๆก่อนค่อยไปทำการเปลี่ยนใหม่นะครับผมเปลี่ยนใหม่ก็หลายตังค์นะครับ
Okay.
ต้องซ่อมดูก่อนครับ ตอนนี้ก็ไปทิ้งไว้ร้านแล้วครับให้ช่างเขาทำเพราะว่าช่างเขาพักเที่ยงอยู่เดี๋ยวสักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวออกไปดูครับ
2,000 years later.
ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการเชื่อมครับ ช่างก็เชื่อมให้2จุดครับ โอเคครับ เราไปประกอบกันเลยครับ
A few minutes later.
โอเคครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับถัง น้ำนะครับถังพักน้ำของเรานะครับ ซึ่งเป็นถังสแตนเลส เราไปเชื่อมสแตนเลสมาเมื่อกี้ครับ จากร้านพงศกรการช่างครับหน้าวัดเจริญชัยครับอำเภอเซกาของเรา ต้องให้เครดิตร้านนะครับเชื่อม ว่าน่าจะมีร้าน ไม่กี่ร้านนะครับในอำเภอเซกาที่เชื่อมถังอลูมิเนียมถังสแตนเลสนะครับ ก็ เชื่อมเรียบร้อยครับ ก็เชื่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ทำการ ประกอบใส่ครับทีนี้ก็จะเอา กาวบอลทาก่อนนะครับผม กันพลาดครับ กันบอลกาวบอลทาแล้วก็ค่อยประกอบเข้านะครับแล้วก็จะดูว่ามันจะรั่วไหม
Okay.
นะครับ ถ้าไม่รั่วก็โอเค แต่ถ้ารั่วก็ คงจะต้องเปลี่ยนถังใหม่ครับ ซ่อมจากน้อยไปหามากครับลืมบอกครับงบประมาณเมื่อกี้นี้ค่าเชื่อม50 บาทครับ เชื่อม2จุดครับ จุดนี้กับจุดนี้ครับ ก็ลงทุนไปนะครับวันนี้ก็ลงทุนไปทั้งหมดซื้อกาวบอล40ตัวนี้อีก50ก็เป็น90 บาทครับยังไม่ถึง100เลยครับ
Okay.
แต่ถ้าซื้อถังใหม่นะครับ 2,000 กว่าน่าจะไม่อยู่นะครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการประกอบดูก่อนนะครับผมว่าจะใช้ได้ไหม ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังจะทำการทากาวประเก็นเข้าไปครับกาวประเก็นหรือกาวบอลของเราเนี่ยครับผมทาเข้าไปแล้วก็จะทำการตัดยางรองครับ ตัดแผ่นยางครับยางในรถเราเนี่ยแหละลอง ทำเป็นแหวนทำเป็นอะไรรองไว้ กันมัน กันพลาดครับกันมันซึมออก โอเคครับมาดูกันครับ
A few minutes later.
โอเคครับเราก็ทากาวไปที่เรียบร้อยแล้วครับต่อไปเราก็จะหย่อนลงครับทีนี้เอาไดลงมาครับทีนี้ ดูสิครับว่ามันจะอยู่ไหมนะครับ ก็มารอลุ้นกันดูครับ
A few minutes later.
ก็ประกอบใส่ทุกอย่างกลับคืนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมต่อไปก็จะทำการ เปิดไดครับ คิดว่าน่าจะแห้งแล้วครับปลากาวปลาเกนแล้ว ก็เดี๋ยวจะทำการเปิดไดครับแต่ ดูระยะห่างก็ยัง ห่างอยู่นะครับผม แต่มันห่างเพราะว่าเราเพิ่มไอ้ ยางในรถครับยางในรถเข้าไปมันก็เลยทำให้ดูสูงขึ้น เดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะสำเร็จไหม ด้วยงบแค่90 บาท มาดูครับ ก็หลังจากที่ยกไปเชื่อมมาครับก็ ไม่มีรอย น้ำไหลออกเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองอุดตรงนี้ดูนะครับว่ามันจะ เวลามันตัดแล้วมันจะดันขึ้นมาไหมครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ โอเคครับก็ต่อเข้าระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมต่อไปก็รอให้กาวมันแห้งครับสรุปนะครับวันนี้ ในการซ่อมนะครับซ่อมไดรั่วนะครับถังพักรั่ว เราไม่จำเป็นจะต้องซื้อถังใหม่ครับถ้าเรารู้ว่า สาเหตุมาจากไหน ตัวนี้สาเหตุที่แรกนึกว่าไอ้ยางนะครับยางไอ้บริเวณใต้ตัวไอ้ไดโวนะครับมันสึกครับพอดูปัญหาจริงๆแล้วก็เจอ หัวน็อตครับหัวน็อตบริเวณจับยึดฐานไดโวนะครับกับถังพักนะครับ ปรากฏว่ามันขาดครับ มันอาจจะเกิดจากการสั่นนะครับสั่นสะเทือนหรือการทำงานของไดนะครับมันทำให้เกิดการสั่น เพราะว่าเราเปิดก็ ใช้งานนานอยู่นะครับสรุปนะครับวันนี้ก็ใช้งบประมาณทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับซื้อ กาบอนนะครับกาบอน40 บาทแล้วก็ มี ไปเชื่อมปะเชื่อมครับ50 บาท แล้วก็ ข้อต่อเกลียวครับ ข้อต่อตรงเกลียวนอกตรงนี้ครับเพราะว่าตัวเก่ามันใช้ไม่ได้ครับที่แรกว่าจะใช้ตัวที่มีอยู่ปรากฏว่าเกลียวมันเล็กกว่าครับ ก็เลยไปซื้อใหม่ตัวนี้10 บาทครับ รวมทั้งหมดเป็น100 บาทพอดีครับ งบประมาณ100 บาทถ้วนครับ ก็ประหยัดลงหลายเท่านะครับผม ซื้อถังใหม่ก็ 2-3 พันนะครับ
Nope.
ถังรุ่นนี้นะ ถังสแตนเลสทุกวันนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะแต่ก่อนเนี่ยซื้อประมาณนี้ครับ โอเคครับรอให้กาวแห้งแล้วเรามาทดสอบกันครับถ้าใช้ได้ถ้าผ่านก็โอเคครับแต่ถ้าไม่ผ่านก็คงจะได้ซื้อใหม่
A few minutes later.
โอเคครับไม่มีรอยน้ำซึมออกมาครับตอนนี้ผมเอาน้ำ ราดๆลงไปเพื่อจะดูครับว่ามันมีฟองมีอะไรออกมาไหมแต่ก็ไม่เห็นมีครับ
Okay.
ก็ถือว่าผ่านครับผม ผ่านครับงบประมาณ100 บาท แก้ปัญหาได้ครับผม โอเคครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้ครับ งบประมาณ100 บาท เอ๊ะเดี๋ยว ก็น่าจะมีหยดๆตรงบริเวณ ท่อที่ไม่ได้ใช้ครับเดี๋ยวผมจะเอาเทปพันเกลียวมาพันใหม่นะครับ ไม่ใช่ปัญหาครับตรงนี้เอาเทปพันเกลียวมาพันหนาๆแล้วก็ขันเข้าใหม่
Okay.
โอเคครับเสร็จแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับช่อง BNT Siripong ครับวันนี้ไม่ได้พามาส่งเสาครับวันนี้มาซ่อมไดน้ำครับผม ก็จะทำการ ประกอบคืนครับทีนี้ แต่ก่อนอื่นก็ขอจัดการตรงที่มันรั่วนี่ก่อนนะครับผม ตรงที่มันซึมครับ ไม่เป็นไรครับ แก้ไขได้ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันในคลิปหน้านะครับผม เราจะไปส่งเสาที่ไหนนะครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ